สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรมาเอี่ยม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านหนองยาป้อง วันนี้จะมาสอนทำวุ้นกล้วยบวชชีค่ะ ครูที่ปรึกษาครูบุญญพรกีบเมฆค่ะ
ขั้นตอนแรกในการทำวุ้นกล้วยบวชชีนะคะนำกล้วยลงไปล้างในน้ำเปล่า1น้ำค่ะ และนำกล้วยลงไปต้มใส่เกลือ1ช้อนชา ต้มประมาณ10นาทีนะคะ เมื่อต้มครบ10นาทีแล้วนะคะนำกล้วยลงมาแช่ในน้ำเย็นค่ะ และนำมาปอกเปลือกนะคะ หลังจากนั้นค่ะนำกล้วยที่เราปอกเปลือกไว้มาหั่นตามขนาดที่ชอบได้เลยนะคะ ระวังอย่าหั่นชิ้นหนาเกินไปนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ กล้วยที่เราหั่นไว้ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำวุ้นกันค่ะ เริ่มด้วยเทน้ำเปล่าลงไปผสมกับผงวุ้น และนำใบเตยใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอม คนทิ้งไว้10นาทีนะคะ เมื่อครบ10นาทีแล้วให้นำใบเตยออกค่ะ หลังจากนั้นใส่กะทิลงไป และคนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป หวานมากหวานน้อยแล้วแต่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ และคนให้เข้ากัน ต้มให้สุกนะคะ และนำกล้วยที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปต้มค่ะ คนจนมีความข้นนะคะ เมื่อเราคนจนข้นแล้วนำมาใส่แม่พิมพ์หรือถาดที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะนำไปแช่ตู้เย็นขั้นต่ำ2ชั่วโมงค่ะ เมื่อวุ้นกล้วยบวชชีเสร็จตัวแล้วนำมาตัดเป็นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะ และนำมาจัดในจานเพื่อเพิ่มความสวยงาม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะวุ้นกล้วยบวชชีของเราค่ะ จากการทำวุ้นกล้วยบวชชี พบว่าเนื้อของวุ้นกล้วยบวชชี มีความนิ่มไม่ค่อยเป็นวุ้นเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะเรามีการใส่ผงวุ้นน้อยเกินไป ในครั้งต่อไปจะมีการเพิ่มสัดส่วนของผงวุ้น เพื่อศึกษาเนื้อสัมผัสของวุ้นกล้วยบวชชี ว่าใส่ปริมาณเท่าใดจึงจะมีเนื้อสัมผัสที่เหมาะสม
ถ้าแตก ไม่เคยกินกล้วยบวชชี วุ้นกล้วยบวชชี
รสชาติเป็นไง
รสชาติใช้ได้